ร้านเคเอฟซีวะซ่าน เข้าละเข้าละ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ ข้างในร้านก็ ใช่ครับ ก็ โล่งนิดหน่อยนะห้องครัว คนสงสัยว่านี่คืออะไร เออมันคือที่ย่างเฟรนช์ฟรายที่ทอดเฟรนช์ฟราย เออ เดี๋ยวนะ ใครมากดน้ำวะเนี่ย ประตูก็ผมสอนทำประตูไปเร็วนะ มีเก้าอี้มีอะไร อันนี้ก็ลานจอดรถ หนึ่งนาทีพอดี ไปดูแมปคนอื่นกัน แมปคนอื่น แมปคนไทยอยู่ไหนนะเอ่ย แมปคนไทยไปไหนหมดเนี่ย การส่งของที่ต้องผ่านด่าน เอิ่ม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไรถ่ายหนัง แป๊บหนึ่ง เอิ่ม ดูแมปอื่นก่อนเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ โอเค การส่งของที่ต้องผ่านด่าน เฮ้ย โอ๊ตนี่หว่า ผ่านด่าน ตรวจเหรอ เราอัด คลิป อยู่นะเพื่อน What the hell? ก็ไม่มีคอนเทนต์เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ค่อยจะลงคลิปอะไร ดี ลงคลิป อะไร ดีโอ้ยสโลว์แล้วกัน มีของ มีของไรไฟฟอไอฟูฟอไอโมฟอฟทริท มีของไรไหมครับ อ๋อ เขาบอกว่าไม่มีครับอ๋อ Everybody rush to the world ก็ไม่ค่อยอยากจะสปอยเท่าไหร่อะ ไป reaction ก็คลิปเออติดนะ ติดเหลืองติดแดงเลย ติดตรงที่มันไม่ได้ติดเหลืองติดแดงแต่มันติดลิขสิทธิ์ ลิขครับลิขมันติดลิข แล้วก็ลิงก์อาถรรพ์คลิปอาถรรพ์ลิกโลที่ผม นั่นไปก็ ไปคัดลอกมาด้วยล่ะ ไปคัดลอกด้วยไว้แกล้งคนที่ คุณไม่ชอบนะ สำหรับโอ๊ตด้วยแหละสำหรับคนรวยเน็ตกากด้วยแหละ วิธีคัดลอกก็ง่ายๆครับ พิมพ์คำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการลงไปแล้วคุณก็ กดที่ตัวหนังสือแล้วคุณก็ลาก มันจะมีคำว่าคัดลอกคุณก็คัดลอกลงไป คุณกดตรงนี้มันก็จะมีให้คัดลอกแล้ว นี่แบบนี้ แต่ผมนั่นแหละไม่ต้องการอะ ลบทิ้งอะ จบ นะไฮนะฮานาฮ่าฮ่า อืมไม่ติดเหลืองติดแดงก็คงจะดี โปรดเล่นเกมนี้เยอะๆด้วยครับโปรโมทเกมนี้ครับ ให้ผู้พัฒนาเกมเออดีใจครับ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็ว คนดูดีกว่า คนดู เน่ ทักทายคนดูเน่ ทักทายคนดูเน่เพื่อน ก็ใช่ ใช่ใช่ใช่ แบบนี้แหละ สวัสดีครับ
กินน้ำก็ไม่ได้กินน้ำ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดี ท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอกราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ยู เอส เอส อาร์ ไทยนะครับผม โอ้โปรโมทช่องตัวเองนี่หว่า <laughs> เองใช้แอปอะไรอัดคลิปอะ บอฮู จือ ผมก็เป็นคนอีสาน มง ฮู้ จือ บ่ ได้ บ่ฮู้ จื่อบ่ได้ ไม่รู้ จำบ่ได้ ไม่รู้ จำไม่ได้ อ่ะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้คำอีสานหรือว่ารู้แค่คำนิดเดียวก็ อ่านให้แล้วกันนะ บ่ฮู้ จื่อบ่ได้ มันแปลว่า เออ ไม่รู้ จำไม่ได้ ครับ อีสาน กาฬสินธุ์ กระ นี่กาฬสินธุ์ ข้อยเป็นคนกาฬสินธุ์ ข้อยเป็นคนอีสานกาฬสินธุ์ จบ นายเป็นคนทางใด หัวดอยใด เอ้า ก็ไม่ต้องพิมพ์อีสาน นายเป็น คน ภาค อะไร นายเป็นคนภาคอะไร จบ กลาง เราอีสาน ก็ ใครที่เคยดูคลิป Easy Boy นะครับ ก็น่าจะรู้นะว่าอาหารประจำชาติของ อีสาน ก็คือแมลงปอ และ แต่ว่าส้มตำ ส้มตำด้วยส้มตำ ชอบไก่ย่างไก่ทอด ชอบไก่ย่างมากกว่า แซ่บดี จบ อ่า นายอ่าน คอมเมนต์ อ่าน นายอ่านเมนต์ ที่ เรา เออไม่ใช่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 ตอบไม่ใช่ตอบตอบ กลับ หรือยัง นายอ่านเม้นที่เราตอบกลับหรือยัง คลิปใหม่หรือ ใช่ ผมก็ตอบกลับไปแล้วนะ ยัง ไปดูได้นะ คุณ เพื่อน ไปดูได้นะคุณเพื่อน ก็เป็นคนอีสานที่สุภาพหน่อย แต่พอเวลาโมโหนี่บอกเลยว่าเออไม่สุภาพแล้วครับ เออ ก็ได้ ผมเคยโมโหกลางเล่น Free Fire แล้ว ผมแลกรถรัวๆ เพราะว่าผมเจอโปร เจอโปรไงไม่ว่าเออ เออจะขึ้นจะขึ้นจะนั่งนี่ จะนั่งเบาะหลังเอ้ย สองสัตว์สันดานไอ้สัตว์สองสัตว์สันดาน ไอ้สัตว์สันดาน ไปนั่งด้วยนั่งด้วยไอ้สัตว์สันดานสัตว์สันดาน เออนี่ดิ เออขอโทษที่พูดไม่สุภาพนะครับก็ผมบอกไปแล้วว่าผมเป็นคนที่พูดสุภาพ คนอีสานพูดสุภาพแต่ว่าเวลาโมโหไม่สุภาพนะครับ ก็ใช่ ไปไหนดีเพื่อน ไหนดีอะ เพื่อน ไปไหนดีอะเพื่อน โอ้ยนัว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  นัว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  นอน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 ไม่ใช่ละ อยากนอนก็ไม่ว่า เฮ้ยไปด้วย เฮลเบียดสูนะชาเฮลเบียดเบโบมอกซับเรด and everybody must do a ball. Everybody rise go by. Oh, the must must go, must be there. And you are the be free. Soft climbing on no scares me. So sorry had you that me. Everybody runs to <laughs> ร้องอย่างกาวเลย It's my only side. ไปไหนเดียวเพื่อน ไปไทยเหรอเพื่อน ไปตายดีกว่าไหม เองคือตำรวจได้บ่ พี่อยากเป็นสปีกเกอร์แมน สปรก สกปรก สปีกเกอร์ อยากเป็นสปีกเกอร์แมน อยากเป็นสปีกเกอร์แมน อ่าอยากเป็นสปีกเกอร์แมนคงได้แต่ร้องเพลงแล้วก็พูดว่าตาน โคตรกาวเลย พี่อยากเป็นสปีกเกอร์แมนจะได้ปกป้องโลกจากการ Skibidi Toilet บุกโลกเย้ เพลงอย่างกาวเลย คงได้แต่นอนดิ้นรนเพราะว่าอยากจัดการ Skibidi Toilet เย่ ตำรวจมา ได้เวลาสปีกเกอร์แมนออกลง ปืนใหญ่เหรอ ยิงปืนใหญ่จิ้ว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  เออคือยิงปืนใหญ่จนตายเลย ได้เวลา เปิดโหมด ขั้นเร็วสูง ได้เวลาเปิดโหมด ที่โลกต้องจารึกไว้ไป บินเลย จะเป็นยอสวัสดีสบาย เดี๋ยวติดลิกเดี๋ยวติดลิก ไม่ติดลิกหรอกมั้งร้องเพลงเองเนี่ย อาจจะติดลิกก็ได้นะ เออ ใครอยากไปถนนที่อันตรายของฉันอีกรอบ ไป เล่น แมป